สวัสดีครับภูมิใจเสนอนะครับ EP นี้เราก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตเหมือนเดิมนะครับ ตอนที่ผมฝึกทหารเนี่ยผมก็ได้ดูซีรีส์เรื่องหนึ่งเรื่องอะไร ทุกคนก็รู้ใช่ไหมวันนี้ผมได้มาพักผ่อนที่นี่นะครับ มีโอกาสแล้วนะครับ ผมจะไปตามรอยซีรีส์เรื่อง
แปลรักฉันด้วยใจเธอ
โอเค พร้อมลุยกันเลย เราจะพยายามเก็บจุดแลนด์มาร์คจุดเช็คอินให้ได้มากที่สุดนะครับ ซอยแรกเนี่ยเราจะไปกันก็คือซอยโรมานีครับ เราก็เจอแล้วนะครับ ซอยโรมานีนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป location ตรงนี้กัน เดี๋ยวที่ต่อไปใกล้ๆกันเลยก็คือถนนถลางนะครับ ก็คือ เนี่ยรอบๆของเรานี่เองฝั่งข้างบนนู้นแล้วก็ ฝั่งข้างหลังตรงนี้นะครับ ไฟอ่ะจะปิดประมาณกี่โมงนะโตโต้
4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง
ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเลยเวลามาแบบ15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราต้อง รีบไปที่สี่แยกถนนถลางครับ จริงๆอ่ะพวกเรามากัน4 คนนะ แต่อีก2 คนอ่ะมันเทไป ตรงทางม้าลายตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราต้องยืนตรงไหน ตรงนี้เหรอ จบไปแล้วนะครับ3ที่เดี๋ยวเราค่อยมาต่อพรุ่งนี้เช้าครับ ร้อน โขวุ้น ไม่ใช่ น้ำเขียววุ้น สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เวลา 7:30 เพิ่งตื่น เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายกันต่อเนี่ยเดี๋ยวเราขอไปกินติ่มซำตอนเช้ากันก่อน เพิ่มพลัง โชคชัยติ่มซำนะครับ เรากำลังจะเดินไป location อีก location หนึ่ง ก็คือศาลเจ้าแสงธรรมนะครับ เดินจากโรงแรมเราเนี่ยไปออกไปประมาณ400 เมตร ที่แบบ เตะมาแบบรู้สึกผิดนะครับ ก็เลยจะมาแบบขอโทษมาง้อ โอเอ๋วนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยด่าดูถูกโอเอ๋วไว้นะครับ ก็ มันคือสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็คือศาลเจ้าแสงธรรมเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน โอเอ๋วเนี่ย
โอเอ๋วเป็นของหวานประจำภูเก็ตครับ
มันเหมือนน้ำแข็งใสอย่างเงี้ยเหรอ
มันเหมือนน้ำแข็งใส แต่ว่ามันเป็นผลไม้ แล้วมันเขาเอาไปตากแห้งแล้วก็มาบด
ครับ
แล้วก็เอามาทำต้มต้มคล้ายๆ ยาจีน
อ๋อคล้ายๆยาจีนใช่ไหม
ครับ
โอเคครับทุกคนในที่สุดเราก็ได้กิน โอเอ๋วนะครับ เราตามหาเมื่อคืนเรามาแล้วมันหมดเราก็เลยแบบ มาเป็นออนครับ ไม่หวานมากอร่อยนะครับ สดชื่น หมดแล้ว <coughs> ส่งมาลัง ไปครับเราไปลุยกันต่อ
ไม่เหนื่อยเลยครับดูตาช้ำมาก
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ศาลเจ้ากิ้วเทียนเก้งนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่หาดยะนุ้ยแล้วครับพีพีบิวกิ้นมาถ่าย MV ที่นี่นะครับเพลงกีดกันแล้วเดี๋ยวผมจะจบคลิป กันที่ location ตรงนี้นะครับภูมิใจเสนอขอบคุณมากๆเลย
เพจไปเลยไม่สนใจอะไรทำ ไอ้โย ตาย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 ขอโรย ไม่ได้ไม่ได้